อันนี้แม่โจ้สองนะครับ
ไอ้ไอ้ขอหวานตรงมุมเพราะไปหวานตรงกลางนะ
เพราะว่าฝนตกมาตลอดแต่เราเอาน้ำเข้าแล้วเราก็ อันนี้พันแม่โจ้สองนะครับ เอาข้าวนี่ไปแช่ไว้ในน้ำในกระสอบ เอาใส่กระสอบแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูการตกกล้า ในผืนนาเล็กๆของเรานะครับ ว่า
พี่อยู่มุมนี้ตั้งแต่ไปอยู่มุมนู้นทีนี้นะ
เราจะตกยังไงนะครับ ตอนนี้คือ ผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการดึงน้ำขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นลำห้วยนะครับ เนี่ย เป็นลำห้วย เดี๋ยวพาไปดูก็ได้นะครับ อ่า ผมก็เอาน้ำขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ประมาณสี่เมตรนะครับ ใช้ปั๊มสองนิ้วดึงขึ้นมานะครับ ใช้ปั๊มสองนิ้วดึงขึ้นมาแล้วก็ ไล่ตามท่อไปเลยนะครับ
อย่าบ้า เจ้าเหรอเจ้าเหรอ
ในการ ในการ ทำตะกร้าครั้งนี้นะครับ
เออ
เราจะไม่ใช้การไถนะครับ เพราะว่าฝนตกมาตลอดแต่เราเอาน้ำเข้าแล้วเราก็
เลย
นะครับ
เลยเข้ามาเข้ามา
วิธีการของเรา
เลยเลย
<laughs> มันเป็นนาผืนเล็กๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้เด็กๆเดินนะครับ
พี่น้ำก็บอกออก
ตอนแรกนะเราใช้รถไถคันเล็กนะครับใช้รถไถ รถไถมีโรตารี่ปั่นนะครับ พอปั่นเสร็จแล้ว
ผมผมนี่แหละเป็นคนปั่นนี่
คนนี้นะครับเป็นคนปั่น
นี่คนปั่นคนปั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยับ
คนปั่นนะครับ
ยับ
เด็กๆเดินไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เดินไปเรื่อยๆ
เฮ้ยหนู
วิธีการของเราก็ประมาณนี้นะครับ
ของมุมตัวเอง
แล้วเราก็จะหว่านกล้า
เว้ย ชกกันเว้ยชกกัน ชกกันดอกแตกครับ
เราเราก็จะมอบนะครับ การมอบ ก็คือ การทำให้พื้นมันเรียบนะครับ เราจะทำแบบนี้ถอยหลังนะครับ แล้วเราจะไม่เหยียบอีกอ่า ไปเลย
เราจะเหลือ
ขยับออกจากตรงนี้หน่อย ขยับออกจากด้านขอบหน่อยลูกเออ
เราเราจะเหลือครึ่งหนึ่งไว้ไว้เล่นต่อนะครับ
อ่า อ่าน้องจ๋าออกมาก่อน น้องจ๋านะลูก
ที่มอบแล้ว
อ่า พี่มอบแล้วเนี่ย มาแล้วออกมาก่อน ไหนสนุกไหมคะ สนุก มาแล้ว
เหลือ
พอแล้ว
เดี๋ยว
นู่นไปไปเล่นยูสะนู่นไปเล่นยูสะส่วนตัวแล้วทีนี้นะ อันนี้คือวิธีการมอบนะครับ เดี๋ยวให้ให้พี่ชายเขามอบก่อน
ไป ไปไปไปอยู่นู่น
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ดังๆ
สนุกค่ะ
<laughs> ดูนะครับ เด็กๆอ่าโอเค อย่าไปดึงไอ้นั่นสิลูก แน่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 ทีนี้นะดันอันนี้ไป ดันอันนี้ไป อ่า ดันไปโอเค
ฟาดหน้า
มา ดันไปแล้วก็มา เดินมาทางนี้ทีนี้นะลูก อ่าเดินมาแล้วก็หันหลังไปนู่นอ่าเร็วๆอ่านั่นแหละ อันนี้แหละคือวิธีการมอบ อ่า
พ่อก็จะหวานใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว พอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะหว่านมันจะได้ไม่มีรอยเท้าเรา เนี่ยไอ้ไอ้ หมุนหมุนอันนี้นี่ไปนู่นเลยไปมุมนู้นเลยนะ
ครับ
อ่ามุมด้านหมุนด้านพ่อนี่อ่านั่นแหละ อ่า
ถ้ามันมีน้ำไหลลงออกมา
โอเค ไปแล้วออกฝั่งนู้นเลยได้ลูก
อยากเล่นอีกสนุก
อ่าโอเค อ่าออกฝั่งนู้นเลยจับไปนั่นออก
สระส่วนตัวดิ
<laughs> ทำอะไรนะ บ๊ายบายเหรอ
พี่บายจนสระส่วนตัวเลย
ตอนนี้เราก็มอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เหลือขั้นตอนเดียวคือขั้นตอนหว่านก็ วิธีการหว่านนะครับ การการหว่าน เราจะเอาข้าวนะครับเอาข้าวเนี้ย อันนี้พันแม่โจ้สองนะครับ เอาข้าวนี่ไปแช่ไว้ในน้ำในกระสอบ เอาใส่กระสอบแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็
ข้าวหน่อย
เอาออกจากถัง ออกจากถังใส่กระสอบไว้เหมือนเดิม
ข้าวหน่อยสิ ออกงอกแล้วครับออกงอกแล้ว
เนี่ย เนี่ยมันออกงอกแล้ว
ข้าวหน่อยออกงอกแล้ว
นะครับแล้วเราก็จะไปหว่านนะครับ
พ่อขอดูข้าวหน่อย จะไปหว่านวันไหนครับ จะหว่านวันไหนครับเจ
วันนี้ครับ
แล้วแล้วจะหว่านยังไงครับ
ก็หว่านลงไปเลยครับเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะลงไปหว่านเอง เนี่ยนะครับ อันนี้แม่โจ้สองนะครับ
ไอ้ไอ้ขอหว่านตรงมุมเพราะไปหว่านตรงกลางนะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้เราไม่เดิน พ่อจะหว่านรอบนอก เวลาหว่านเราก็จะหว่านรอบนอกเลยนะครับ
ตรงกลางล่ะ
มัน
กลาง
ง่ายๆมันพื้นที่นิดเดียว
ตรงกลางล่ะ
โอเคสำหรับการตกกล้าผืนน้อยๆของเราก็จบ
เดี๋ยวแค่นี้นะครับ
ขั้นตอนเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย